ผมไล่ระบบไฟหมดครับ ไล่ระบบไฟใหม่ใส่แต่ใหม่อะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็ไฟด้านข้างนี้ผมก็ใส่ให้นะครับ ไฟด้านข้างนี้ก็ใส่ แล้วก็ดูชัดซีนะครับ ผมทำพ่นใหม่หมด เครื่องเช็คปั๊ม เช็คหัวฉีด เรียบร้อย ผมจะ ส่งไป เมืองพัทยา นี่คันนี้จะไปวิ่งอยู่เมืองพัทยานะครับ คันนี้ไปสกลนครนะฮะ มาสาดยาวกันไปเลย ลูกค้าให้ผม ทำระบบ ช่วงล่างระบบเปลี่ยนเป็นกระปุกพวงมาลัย power แต่ว่าลูกค้าออกเองนะฮะ เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนอะไรทำหมด ผมขายในราคามิตรภาพครับคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วันนี้ครับ ผมจะพามาดูรถดำคันนี้ ที่ผมปิดให้ พี่ชายไป จังหวัดชลบุรี หรือเมืองพัทยานี่ครับ ก็คุยกันไม่ได้รู้จักกันนะครับ คุยกันทางเฟซคุยกันทางไลน์ครับพี่เขาทักมา ก็คุยกันแบบเนี่ย คุยไปคุยมาถูกคอครับ เหมือนเป็นพี่น้องกันเลย <laughs> คุยแล้วรู้สึกดีครับ คุยกับพี่ชายรู้สึกดี คุยถูกคอกัน เหมือนเป็นพี่น้องกันเลย เหมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆนะฮะ คุยกันไปคุยมาแล้วทีนี้ผมก็เลยบอกราคาไป แล้วพี่ชายบอกว่า เตี่ยจะลงมาดู เตี่ยมาจริงๆครับวันนั้นเตี่ยมาแล้วก็มัดจำผมไว้100,000 บาท พอมัดจำผม100,000ปุ๊บให้ผมทำสีแล้วก็เก็บช่วงล่างแล้วก็ ทำซีลกระบอกทำอะไรใหม่หมดเลย ผมก็เลยจัดการให้ ทีนี้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วผมจะได้ใส่สไลด์ไปส่งแล้วเอกสารอ่ะ ผมจะทำแล้วส่งตามไป ผมไล่ระบบไฟหมดครับ ไล่ระบบไฟใหม่ใส่แต่ใหม่อะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็ไฟด้านข้างนี้ผมก็ใส่ให้นะครับ ไฟด้านข้างนี้ก็ใส่ แล้วก็ดูชัดซีนะครับ ผมทำพ่นใหม่หมด เครื่องเช็คปั๊ม เช็คหัวฉีด เรียบร้อย แล้วก็เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้ายใหญ่ครับ ก็ทำสีในระดับหนึ่งก็ไม่ถึงกับเด่นมาก ก็ทำสีตามความสามารถของพวกผมเนาะ <laughs> ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่ ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่นะฮะ ด้านนี้ก็ ใส่ไฟด้านข้าง ใส่ครบหมด ไฟออกหมด แล้วก็เดี๋ยวเราดูพื้น กระบะก็พ่นใหม่นะครับ ทำแล้วก็ทำให้มันดูดีอะฮะทำให้มันดูดี นี่ เดี๋ยวดูภายใน ภายในก็เดี๋ยวผมจะให้ลูกน้อง ทำความสะอาดพรุ่งนี้ครับ ปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยให้สวยงาม กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงสองข้าง ไม่ใช่ปัญหานะครับ พวงมาลัยเป็น น่าจะเป็นตัวนี้น่าจะเป็น power เรียบร้อยนะฮะเนี่ยครับ คบกันที่ใจครับ คบกับผมไม่มีอะไรมากมายครับ คบกันที่ใจ พรุ่งนี้ ผมจะให้รถสไลด์มาขึ้น ผมอาจจะไม่ได้อยู่ ผมจะทำคอนเทนต์นี้ไว้ แล้วก็ตอนขึ้นรถสไลด์อาจจะให้ช่างทอน ถ่ายทำคอนเทนต์ให้ผมอีกรอบหนึ่ง <laughs> อาจจะเป็นเย็นๆครับ ให้รถสไลด์มาขึ้นนะฮะ แล้วก็ ผมจะ ส่งไป เมืองพัทยา นี่คันนี้จะไปวิ่งอยู่เมืองพัทยานะครับ ไปวิ่งอยู่พัทยา เดี๋ยวติดสติกเกอร์ ให้เลย คันนี้ครับ คุยกันไปแล้วก็พี่ชายผมซื้อเนี่ยครับ ตัวหัวแยก เดี๋ยวเราไปดูตัวหัวแยกกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรยังไงครับ ก็คือส่งให้พี่ชายดู พี่ชายบอกว่าชอบ ก็แบ่งปันกันไปครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ นี่ครับ พร้อมพ่วงหัวแยกตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ หัวแยกตัวนี้อีกหนึ่งตัวที่พี่ชายจะเอา กลับชลบุรีด้วยนี่ครับ ก็แบ่งๆกันครับ มิตรภาพคือการแบ่งปันไม่ใช่กำไรหรือขาดทุนนะฮะสำหรับผมอะ คนง่ายๆพูดง่ายๆครับ เพราะว่าผมเป็นคนพูดไม่ยากครับ คุยกันถูกคอไม่ต้องอะไรมากมายครับ เชื่อไหมครับว่าไม่ได้เห็นหน้ากันนะ คุยกันแล้วก็ พี่ชายก็โอนตังมามัดจำ100,000เนี่ยครับ ผมอยากให้ทุกท่านที่ดูในคลิปของผมเนี่ย เชื่อใจผม ชอบรถคันไหนโอนมามัดจำเงื่อนไขโทรมาคุยกับผม คุยกับผมได้ครับ ผมคนคุยง่ายไม่ได้พูดยากนะฮะ ผมพูดง่ายครับ หลายท่านการันตีได้เลยว่าผมพูดง่ายคุยง่าย แล้วก็รถบางคันทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ผมยังไม่ได้ทำคอนเทนต์ลงเลย ปิดการขายละ คือมีพี่ๆบางคนนะครับ ที่คุยกับผม ที่เป็น FC ในกลุ่ม ของเราเนาะในช่องของเราอะ่ะ บอกว่าหารถรุ่นนั้นรุ่นนี้ให้หน่อย ปุ๊บก็ฝากเบอร์ไว้ โทรมาปุ๊บผมซื้อรถปุ๊บผมส่งรูปให้เขามัดจำเลย เนี่ยครับเป็นหนึ่งการการันตีในการเชื่อใจนะฮะ ว่าผมน่ะค้าขายจริง การันตีกันไปเลย เดี๋ยว หลายคันครับ ที่เขาซื้อแบบผมยังไม่ได้ทำคอนเทนต์นะบางคันผมก็ขอเขาทำคอนเทนต์เขาก็ให้ทำบางคันเขาก็ไม่ทำคอนเทนต์นะครับ ซื้อแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องทำหรอกพี่ซื้อแล้วก็ส่งเลย แบบนี้ก็มีครับ เนี่ย บางคันก็ผมขอทำคอนเทนต์นะพี่ได้ก็ให้ทำครับ แล้วก็บางคันอ่ะ ผมลงไปไม่ถึง5 นาทีปิดเลย โทรมาปิดมัดจำเรียบร้อย นี่แบบนี้ก็เยอะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเชื่อใจผมนะฮะ ตัวนี้ สรุปเดี๋ยวให้รถสไลด์มาขึ้น แล้วผมอาจจะถ้าผมอยู่ ผมอาจจะเป็นคนพูดคอนเทนต์เอง แต่พรุ่งนี้ผมมีนัดไปดูรถ ดัม4คัน รถเทรลเลอร์1คันเป็น5รถไมคโครอีก1เป็น6นะครับ ผมมีนัดไปดูรถ6คันพรุ่งนี้ผมอาจจะไม่ได้อยู่ตอนเช้า หรือไม่งั้นก็คันนี้อาจจะได้ขึ้นตอนเย็น เดี๋ยวให้ช่างทอน สาร ถ่ายคอนเทนต์ตอนขึ้นเทรลเลอร์ต่อ ตอนขึ้นรถสไลด์ต่อนะครับ ผมอาจจะไม่ได้อยู่อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวรถสไลด์มา เดี๋ยวถ่ายต่ออีกครั้งหนึ่งครับผม ต่อเนื่องนะครับอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะไปสกลนครครับวันนี้ผมจะทำเป็นในชุดของเทท้ายทั้งสองคันเลยนะครับ วันนี้ใช้บริการของ รถยก อะไรครับฝากเบอร์หน่อย
สุริยาการยาง
สุริยาการยางนะครับ
0895253211
0895253211 คันนี้น่าจะอยู่แถวแถวภูพาน <laughs> เขตภูพานนครพนมเรียกใช้ได้นะครับราคามิตรภาพครับราคาเป็นกันเองครับไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวจะให้ ป๋าแกขับเองเลยนะครับคันนี้ นี่ ก็คันที่ผมลงต้นคลิป ไปที่ พัทยาส่วนคันนี้ไปสกลนครนะฮะ มาสาดยาวกันไปเลย โทรบอกเมื่อวานครับตอนค่ำๆมาแต่เช้าเลยฮะ ผมก็เพิ่งตื่น <laughs> ตอนนี้เวลา 5:45 น.นะบรรยากาศ ภายในร้านครับบรรยากาศแจ่มใส ฤดูหนาวใกล้จะมาแล้วครับ อากาศเริ่มจะเย็นแล้ว เดี๋ยวแกขับจัดการเองเลย สตาร์ทได้อยู่บ่ หาเบิ้งเขาขับมาส่งไหนเมื่อวาน โอ้เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายครับแบบนี้ แชะครั้งเดียวติดเลยฮะ อ๋อคือตัวนี้นะครับตอนที่ผมเช็ค ผมซื้อมานะครับลูกค้าให้ผม ทำระบบ ช่วงล่างระบบเปลี่ยนเป็นกระปุกพวงมาลัย power แต่ว่าลูกค้าออกเองนะฮะ เปลี่ยนแหนบเปลี่ยนอะไรทำหมด ผมขายในราคามิตรภาพครับคันนี้ คือคันนี้ผมว่าจะทำ YouTube ลงแล้วลูกค้าโทรมา ส่วนตัว ทักมาส่วนตัวแล้วก็คุยกัน แล้วก็ผมก็เลยส่งรูปให้ดูลูกค้าก็มาปิดเลยครับเขาบอกว่าไม่ต้องลง คอนเทนต์ไม่ต้องทำเพราะว่าถ้าทำคอนเทนต์แล้ว <laughs> มันจะไม่อยู่ครับเพราะว่าราคาถูกเหลือเกินครับนี่ครับราคาแสนกว่าบาทครับรถดำคันนี้อีกแล้วครับ แสนกว่าบาทนะฮะคันนี้ราคาไม่แพงครับ อยู่กับผมราคามิตรภาพราคาพี่น้องอยู่แล้วครับ ถูกสุดๆครับสำหรับผมตามสโลแกนนะฮะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก แบบที่ผมบอกทุกท่านนะฮะ สำหรับท่านไหนที่เห็นคอนเทนต์ผมแล้วไม่จำเป็นต้องมาดูรถนะฮะ สามารถมัดจำได้เลย นี่ เดี๋ยวสาดยาวกันไปเลยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ อยู่ที่ร้าน ใช้บริการอู่สุริยาการช่างนะครับ วันนี้ นี่ เข้าเกียร์ไม่ถูกแล้วผมว่า เข้าเกียร์ไม่ถูก <laughs> ดูครับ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  ตอนเช้าๆครับ ติดง่ายๆกันแบบนี้เลย กำลังโยกตั้งลำให้มันได้ก่อนนะฮะ ก็จะเอาขึ้น หาเกียร์ไม่เจอแล้วครับคุณครับ <laughs> เรียบร้อย เดี๋ยวจะยิงถาดสไลด์ลงมานะครับยิงถาดสไลด์ลงมาแล้วก็เดี๋ยวเอาขึ้น ปลายทางรอรับได้เลยนะฮะคันนี้ ราคามิตรภาพสุดๆ สุดๆไปเลย ดูกันไปตอนเช้าๆครับ อาจจะได้ตัดคอนเทนต์ลงวันนี้นะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยของถูกนะครับกาฬสินธุ์ 0879519226 0956643826 นะฮะ วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ขอฝากของถูกไว้กับทุกท่าน <laughs> สนใจคันไหนติดต่อผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับปลายทางสกลนครรอรับด้วยนะครับ